ตอนนี้กำลังมารอชมปลาโลมานะคะ นี่อยู่นี่
และนาทีต่อจากนี้ไป ขอเชิญทุกท่านพบกับโลมาโชว์
สวัสดีค่ะ
สวัสดีอีกครั้งค่ะ
เสียงปรบมือดังๆต้อนรับโลมาค่ะ
พร้อมกับเทรนเนอร์ค่ะ
มาแล้วเทรนเนอร์ของเราสี่ท่านด้วยกันค่ะ แล้วก็ดาราน่ารักอีกสี่ซุปเปอร์สตาร์ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ออกมาแล้วแนะนำตัวกันเลยค่ะว่าชื่ออะไรกันบ้าง First of all, I would like to introduce our superstar to you better from Spicy Bubbly Winner and Junior
โอ้ ยชื่อน่ารักมากค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
เอามาค่ะ เป็นธรรมเนียมค่ะ พร้อมแล้ว Come on Handshake ว้า
สวัสดีค่ะ
ว
สวัสดีค่ะ
大家好，xin chào Mabuhay Namaste
จ้า มา ชุดแรกช่วงแรกเลยดีกว่าค่ะ action แรกค่ะ
ชุดนี้เป็นลีลาของมายากลค่ะ
จัดไปค่ะ พร้อมแล้วไปชมกันเลย มา look at the ball the ball is a brilliant
เย้ สุดยอดค่ะ แล้วก็ส่งอุปกรณ์เสียงปรบมือกับสี่ซุปเปอร์สตาร์ด้วยค่ะ
ไปกันต่อเลยนะคะ
ต่อเลยค่ะ
อย่าหยุดยั้งค่ะ ไปกันเลยค่ะ ชุดต่อไปดูความแรงความเร็วของน้องกับลีลาการว่ายน้ำตามธรรมชาติ
โอ้โห ตามธรรมชาติเลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ออกสตาร์ทก็
มาค่ะ
หนึ่งร้อยสิบสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้เลยค่ะ
เรียกได้ว่าซูเปอร์สตาร์ของเราเนี่ยว่ายน้ำได้รวดเร็วมากค่ะ แต่ว่าชุดนี้มาแล้วโอ้โห สุดยอด
เป็นภาพชีวิตจริง ๆ นะคะ ออกสตาร์ทได้จริง ๆ ค่ะว่ายน้ำได้รวดเร็วมาก
ใช่ค่ะ
เร็วสุด หนึ่งร้อยสิบสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ถูกต้องแล้วค่ะ เอามาค่ะ
ค่ะ
ความสามารถชุดต่อจากนี้ไปค่ะ เป็นลีลาการเล่นห่วงฮูลาฮูปวาฮูลาเชียน
จัดไปค่ะลีลาพริ้วๆ น่ารักน่ารักของน้องโลมา ใช้ปลายปากหมุนห่วงฮูลาฮูปไปเลย
พร้อมแล้วค่ะเส้นจ่ายให้ชุดจวดวาฮูลาเชียน
เสียงปรบมือมาตามจังหวะเสียงเพลงหน่อยค่ะ
ยังไงเล่าโอ้โหพริ้วพริ้วมาค่ะ
ส่งคืนส่งคืนอยากได้กำลังใจดัง ๆ เสียงปรบมือมาดัง ๆ เลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
Thank you for your support 谢谢你มากันดีกว่าค่ะ พร้อมค่ะ
ไปค่ะ ชุดต่อไปเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ลูกนี้ลูกบีชบอลลูกใหญ่น้ำหนักเบาไฮชุนติ่งฉิว
ไปค่ะ เลี้ยงไว้เลยค่ะ Balancing Beach เสียงปรบมือเชียร์ค่ะ cheer up กันหน่อย
Come on
โดดมากไม่ได้นะคะรูมาตอยเสื่อม
น่ารักน่ารักนะจ๊ะ
ส่งคืนส่งคืน请各位鼓掌鼓掌谢谢
ขอบคุณค่ะ谢谢你谢谢你เปลี่ยนบรรยากาศบ้างค่ะท่านผู้มีเกียรติค่ะเมื่อสักครู่เราดูลีลาแบบพื้นน้ำเยอะแล้วค่ะ
ต่อไปจะดูอะไรดีอะคะ
ชุดนี้แบบสู้เสียงสูงมากเสียงสูง
โอ้โห สูงมาก
สูงสูงกลางอากาศค่ะมาค่ะ
มาค่ะ ดูที่ลูกบอลเลยค่ะ จับตาดูให้ดีเลยค่ะ Look at the ball. Dolphin will jump to touch the ball.
Yeah! Good job, bravo!
อ่าสุดยอด สุดยอด Good job
สุดยอด
ไปต่อไหมอะ
ต่อค่ะ
แรงเร็วไปแล้วค่ะสองนะคะ เดี๋ยวฉายเดี่ยวเลย one man show ไปไหม
โอเค excellent เป็นไงคะ
ไปแบบรวดเร็วทันใจยังไม่ได้นับเลยค่ะ
เออใช้หางตีบอลก็ได้นะคะ เรียกได้ว่าเหล่าซูเปอร์สตาร์ของเราเนี่ย take ตัวได้สูงจริง ๆ ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
มา อีกหนึ่งความสามารถอีกหนึ่งความน่ารักที่นำมาฝากท่านผู้มีเกียรติทุกทุกท่านกันค่ะ
ไปชมกันเลยค่ะ
ชุดนี้มามาไปไปไปเร็วมา
ไปกันได้รักกัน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 
ด้านนี้ให้
แสดงความรักความผูกพันให้ชมหน่อย
โอเคค่ะพร้อมค่ะ
หนึ่งสองสามอึ๊บชิงหวนซีเหลียนชื่ออืม
ขึ้นมาหอมแก้มน่ารัก可爱
ใช่
这边可以吗？新闻 OK，一、二、三，ขึ้นมา新闻新来是，嗯，好。
来了推秀อืม น้องๆก่อนเลยไหมคะ ขอหน่อย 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 ได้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 โอเคค่ะ ได้เลยหนึ่งสองสามฮึบฮึบ
เอาขึ้นมา
ได้แล้ว
อ่ะทำไมคะ ขอข้ามก่อนยังไม่พร้อมยังไม่พร้อมนะ等一下รอสักครู่หนึ่งก่อน
ขอเปลี่ยนคิวนิดนึง หนูก่อน
อ่ะ
หนูก่อนได้ค่ะได้หนึ่งสองสามฮึบน่ารักอ่ะ
โอเค อ๋อ หอมนานมาก
บ้านนี้ไม่หอม บ้านนู้นหอมหอมลูก
ข้ามเลยข้ามเลยข้ามอ๋อข้ามไม่ได้อีกแล้วทำไมคะ เมื่อกี้ฝั่งนู้นเขาแบบจูบกันแบบหวานๆน่ารัก ฝั่งนี้ทำบ้างขอนานๆเลย
เอาเลยค่ะตามสบาย
โอเคพร้อม
เอาให้สาแก่ใจเลยค่ะหนึ่งสองสามฮึบ
ว้าวอ้าวเอ้า อะไรของน้องอ่ะ
สงสัยไม่หอม วันนี้สองรอบสองรอบไม่หอมเนาะ เปลี่ยนบรรยากาศดีกว่าท่านผู้ชมมาเยอะเดี๋ยวถามก่อน เตงหอมน้องๆสวยๆด้านบนหอมไหมคะ
อ่ะ
สาวๆด้านบนหอมไหมหอมไหมหอม เต็มใจเปล่า เต็มใจ
โอเคค่ะ
เชิญค่ะ ขออาสาสมัครเลยค่ะ
มา จาก
ช่วงนี้ระหว่างรออาสาสมัครนะคะ พาทุกท่านไปชมลีลาแบบสบายๆสไตล์ธรรมชาติของน้องโลมากับการผ่อนคลายกล้ามเนื้อค่ะ backstroke โชว์กันสักหน่อยพร้อมแล้วมาเลย จัดมา เสียงปรบมือมาตามจังหวะเสียงเพลงค่ะ ลีลาพริ้วๆมาแล้ว อาสาสมัครก็พร้อมแล้วเชิญ ไปกันต่อค่ะท่านผู้ชมค่ะ มาค่ะ
ความสามารถเยอะมากวันนี้เรียกได้ว่าท่านผู้มีเกียรติทุกท่านได้รับชมกันอย่างเต็มอรรถรสกันอย่างแน่นอนค่ะ
มาเลยค่ะ ลีลาแบบน่ารักน่ารักแสดงความรักความผูกพันระหว่างโลมากับโลมา
ถูกต้อง
สัตว์สังคมอาศัยอยู่ร่วมกันเป็นกลุ่มเป็นฝูงเวลาตกหลุมรักมักจะเป็นแบบนี้
Yeah, got to the next that I executed falling in love.
So sweet น่ารักที่สุด
ถูกต้อง
ค่ะ
มาค่ะพูดถึงเรื่องฟุตบอลค่ะ โอ้โหพลาดไม่ได้เลยค่ะช่วงนี้ มาแล้วอุปกรณ์
ลีลาของนักเตะแข้งทองค่ะมาพร้อมแล้วไปเลยโชว์สเต็ปใหม่เลย Smart Man Smart Soccer Kick the ball out of the goal.
อะไรนะคะ อีกรอบหนึ่งด้านนี้เขาขอใช้เอียวหน่อยเขาขอใช้เอียวสักนิด
ฮานาดูฮานาดู
ไปเลยค่ะ
เย้
มองไม่เห็นด้วย
มาค่ะ อีกรอบหนึ่ง once more time
ครับเตะบอลครับเตะบอลครับเตะบอลฮานาดู
ไปค่ะ ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น
ว้า
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ต่อนะคะ อีกหนึ่ง action ค่ะ ชุดนี้ค่ะ พร้อมแล้วค่ะ ลีลาของ Dancing Queen ของเราค่ะ
จัดมาค่ะ มาเลย come on music เสียงปรบมือดังๆค่ะ
อ๋อ ฮานาดู
ขอบคุณค่ะลีลาน่ารักน่ารักจาก Dancing Queen นะคะ
ถูกต้องแล้ว
เดี๋ยวส่งซุปเปอร์สตาร์ทั้งหมดนี้กลับไปพักผ่อนก่อนค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
เคลียร์พื้นที่ก่อนชุดเล็กกลับไปเดี๋ยวเอาชุดใหม่ ใหญ่กว่าเดิมออกมา
โอเค
อ่ะ
นะ
พร้อมไหม
สักครู่หนึ่งค่ะ Now I would like to represent you the biggest type of dolphin in the world, the bottlenose dolphin.
อ่า
They are the first and only one in Thailand.
มาแล้วค่ะเสียงปรบมือดังๆเรียกออกมาหน่อยค่ะ มาเลย
พร้อมหรือยังคะ มาแล้วจ้า ว้าว เราซุปเปอร์สตาร์ของเรามาพร้อมกับเทรนเนอร์ค่ะ
เทรนเนอร์สามท่านนะคะ พร้อมกับอีกสามซูเปอร์สตาร์ดาราน่ารักของเรานะคะ น้องไข่ทุนกาแฮลเดอะวีน
ดัก โอเค พร้อมค่ะ Let them jump out of the water to greet you. One, two,
ไปเรียกเสียงฮือฮาดังๆทางฝั่งขวามือท่านผู้ชมค่ะ
three. Once more, jump.
อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งสูงสูงแขนซ้ายอีกรอบ
พอค่ะ อุ้ยเนี่ยไม่มีแรงแบบนี้แล้วต้องบอกพออย่างนี้ได้นะคะ
หายใจลึก
แหม กระโดดแบบสี่รอบพอ แต่ว่าชุดนี้ท่านผู้มีเกียรตินะคะ อาจจะถ่ายรูปไม่ทันในเมื่อสักครู่ มาดูที่ว่าซุปเปอร์สตาร์ของเราเนี่ยจะตัวใหญ่ขนาดไหน
ๆค่ะ
แล้วกล้องถ่ายรูปต้องพร้อมค่ะ
สวัสดีค่ะ
จิตาตู
อ๋อจุยเต่า
ตัวตัวใหญ่มากตัวใหญ่มากนะคะ เอาละค่ะ มา พร้อมแล้วค่ะชุดนี้ท่านผู้มีเกียรติค่ะคุณลูกค้าค่ะยกมือขวาขึ้นมาค่ะ อย่าลืมบอกมือทักทายค่ะ say hi ฮัลโหล
นะเวทีเอียงไปแล้วค่ะ
เอียงมาฝั่งนี้
ไม่ได้ค่ะ ฝั่งนี้เลยสเต็ปนี้ทางฝั่งซ้ายมือท่านผู้ชมคะอยากให้น้องโลมาไปหาไหมคะ
น้องเอียงมาฝั่งนี้
อยากไหมคะ
อย่านี่คุณลูกค้ายกมือแล้ว
อยากชูมือมา สูงๆแบบลิบลิ่วเล
ไปเลยค่ะ
ย ออกเสียง say hi มาแบบดังๆ ดังลั่นเลยนะคะ say hi ฮัลโหล
อ่ะน้องมามาน้องมาสองซุปตาไปทักทายท่านผู้มีเกียรติกันนะคะ
ใช่ค่ะ
เอาละค่ะเห็นเป็นโลมาสายพันธุ์ใหญ่แบบนี้ท่านผู้มีเกียรติคะความสามารถเรียกได้ว่าเยอะมากๆเลยทีเดียวนะคะ
พร้อมแล้วค่ะ ไปโชว์ความสามารถกันเลยดีกว่าสิบความว่าไม่เท่าตาเห็นค่ะคุณ
จริงเหรอคะ
จริงค่ะ ไปดูชุดนี้ลีลาสบายๆผ่อนคลายกันก่อนเลย Off the Feet Show
ว้า ว
ทักทายท่านผู้ชมกันด้วยทักทายด้วยบนเวที Hi hi hello hello
โอ้โหไปแบบ
สวัสดีจ้า
tag team กันเลยทีเดียวเนาะ
ค่ะนะมีอีก
มีค่ะเยอะมากท่านผู้มีเกียรติคะ
ช่วงนี้แค่อุ่นเครื่องเท่านั้นค่ะ warm up เท่านั้น
ใช่แล้วค่ะ
แรงขึ้นเรื่อยๆ ยากขึ้นเรื่อยๆ โชว์สเต็ปแบบขั้นเทพขึ้นเรื่
โอ้โห
อยๆ โอ้โห
ลุ้นอยากชมกันเลยทีเดียวนะคะแหม
อยากชมไปชมเลยค่ะ ไม่ขัดใจใครทั้งสิ้นไปชมกันเลยนะ
ช่วงนี้มิสเตอร์นันทวัฒน์ค่ะ
อ่ะไปเลยค่ะมิสเตอร์นันทวัฒน์กับลีลาแบบแรงๆค่ะ มาเล
และเหมือนเซิร์ฟสเก็ตแบบนั้นเลยอ่ะว้าวบราโว
ย เท่มาก
เท่สุดๆมิสเตอร์นันทวัฒน์หายไปยังค่ะ
เอาหาย นันทวัฒน์ เอาหายไปไหนนะ
นันทวัฒน์
ว้าว
มาแล้วโอเค
ไหลไหลเข้าท่อน้ำทิ้งไปแล้ว
โอ้โห
มาแล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะมาแล้วมาชุดต่อไปเราเตรียมเลยค่ะท่านผู้ชมคะเก็บภาพความประทับใจกันแบบต่อเนื่องเลยค่ะ
ค่ะ ช่วงนี้ค่ะเทรนเนอร์ของเรานะมิสเตอร์สังวานค่ะ
ค่ะโชว์ความแข็งแรงของน้องโลมาไปต่อของน้องโลมาค่ะไปแล้ว What is this show
Water Ski Show ค่ะ
โอ้ยเท่มาก
แบบดูดีเลยอ่ะ
สุดยอดเลยอะ
สุดยอดจริงๆค่ะ เสียงปรบมือกับซุปเปอร์สตาร์ของเราพร้อมกับเทรนเนอร์ด้วยค่ะ
อยู่บนบกไม่ธรรมดานะคะ
ใช่อยู่ในน้ำนี่แบบ
หล่อมาก
ดูหล่อเลยอ่ะโอ้โห ไปเลยค่ะเทรนเนอร์บอกไปเลย
ใครอยากหล่อลงไปในน้ำเลยค่ะ
น้องเซฟไปแล้วค่ะ
ไปแล้วค่ะ พร้อมนะคะ ไปเลยเจ็ตสกี
โอ้โห ยิ่งใหญ่อลังการมาก
ทาราทาราทา
ว้าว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 ว้า
เฮ้ย
ว
เสียงปรบมือดังๆเป็นกำลังใจให้หน่อยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เอ๊ะ
อยากหล่ออีกไหม
มีค่ะ มี
ใครอยากหล่อคะ
มีนะ ด้านนี้ค่ะ
โอ้เอาแล้ว
พร้อมค่ะ Okay, the next show is more difficult. Keep your eye for this action. He can dash more than seven meters deep rocket show.
อยากดูเหลือเกิน อยากดูเหลือเกินค่ะ ที่บอกว่ายากมันยากยังไงเจ็ดเมตรครึ่งค่ะดำลงไปเลย ขึ้นมาเลยค่ะ
ฮุกสตาร์อ๋อ
อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งอยู่ไหนอยู่ไหน อีกรอบหนึ่ง
นี่นี่นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
กรี๊ดดังมาก
กรี๊ดดังมากค่ะ
มีใครให้มากกว่านี้อีกไหมคะ
มีค่ะ
อ่ะ ถ้ามีจัดมาค่ะ อยากดู
ต่อเลยค่ะ มิสเตอร์นันทวัฒน์ค่ะ ชุดนี้ค่ะ
อยากดูไหมคะท่านผู้ชมคะ ชมชุดต่อไปเลยไหมคะ
มาเลย
ถ้าชมเสียงปรบมือมาดังๆเชียร์ทางด้านหน้าเล
ว้า
ย
ว They are balancing skill.
อย่าลืมค่ะ เสียงปรบมือดังๆต่อเนื่องกันเลยค่ะ ต้อนรับทางด้านหน้าอีกครั้งหนึ่ง
And this time for say thank you for everyone. Thank you for your support.
อ่าส่งรอยยิ้มของน้องโลมานะคะ เก็บภาพความประทับใจกัน
ใช
และท่านใดที่ต้องการจะถ่ายรูปกับน้องโลมารอจบการแสดงสักครู่เดียวค่ะ
่ ใช่แล้วค่ะ เป็นน้องโลมาสายพันธุ์เล็กนะคะ เป็น Adagascar dolphin กันนะคะ
ค่ะ
มีเบื้องหน้าก็ต้องมีเบื้องหลังกันด้วย
เบื้องตะแคงมีไหมคะ
มีตะแคง
อ่าสวยงามมากนะคะสิรีระร่างกายนั้นสวยงามค่ะ
ซุปเปอ
แข็งแรงด้วย
ร์ กลับมาเลยค่ะ
กลับมาค่ะ กรี๊ดเก่งเนาะพาเพื่อนกรี๊ดด้วยแม่
โอเคกลับมาแล้วค่ะ
เอามาค่ะ
พร้อมแล้วเหล่าซุปเปอร์สตาร์ดาราน่ารักวันนี้มีอะไรมาฝากท่านผู้มีเกียรติทุกท่านกันค่ะ
Come to family, they have something to tell you. They want to wish you having a wonderful day and see you again.
请下次再来再见。
และก่อนจากกันขอเสียงปรบมือดังๆให้กับทีมงานโชว์โลมาโชว์
ไม่ อย่าเพิ่งออกอย่าเพิ่งออกใช่ปะ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายก่อนอันนี้บ๊ายบาย
ขอบคุณมากค่ะ Thank you for joining. Thank you everyone.